สวัสดีครับทุกคน วันนี้เกียรติโพสต์ไปเรื่อยพาลุยพามาหาเห็ดโคนที่ป่ามานะครับ หนองบุญมากนะครับ นี่ป่าประมาณนี้เลยู
ด ดิ
มีทั้งเตี้ยมีทั้งสูง
กินแห้งแล้วนะคะเนี่ย
แล้วแต่เราจะเดินเจอนะครับหมานไพ่หมานมันหมานไข่หมานมัน
ดูดิ
นี่
ดูดิ
น่าเจอ ดอกสวยเลย
สวยนะ
เอาเลย ดอกสวยเนาะ
โอ้งัดต้องงัดให้ถึงสุดใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ดูดิ เอาไม่ได้ละ
ก็ไม่ต้องเอาทั้งถึงโคนมันก็ได้
ดูดิ
เอาแค่นั้นพอ
ยาวเว้ยเลย
สวยเนาะ
เจอทีละสามดอกก็ยังชั่ว
นี่เห็นทีละดอก นี่
ขาใหญ่มากๆ
ครับนี่สวยไปดูคลิปพวกเราเก็บเห็ดกันเลยนะครับไป
ไปหาดิ
ดอกออกห่างๆนะครับแต่ดอกเขาใหญ่ สวยนะครับ ดอกสวยเลย ทีละดอกนะครับมัน ไม่ออกเป็นหมู่เลย ทีละดอกสองดอก สะสมเล็กสะสมน้อยไป เดี๋ยวก็เต็มตะกร้าเอง นะครับ ดอก ขายาว นะครับ ดอกใหญ่มากเลย ดอกเดียวโดดๆ ใหญ่เลยเห็นไหม ใหญ่มาก เอาคุด นี่ครับ เห็นอีกดอกหนึ่ง สวยๆเลย
Action เอาแล้วนะคะ เอานะคะดอกอันนี้สามดอกแต่ดอกนี้นะคะ
โอ้ทางนั้นน้องสาวก็เห็นทางนั้นนะครับโล่งโจ้งเลย
ค่ะลูกโจก
ถ้านั่งมองอย่างนี้เห็นเลยเนาะ
อืม
ถ้าเขาออกอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้ก็
นี่
ตอนนี้อีก4 ดอก
นี่ สวยๆเลยนะครับ
นี่ดอกเล็ก น่าจะปลวกเล็ก
อันนี้ปลวกกลาง
ก็นี่ ปลูกกลางอุ้ยดูขาสิ เป็นไงว่านะขาน่ะ อุ้ย นี่ ยาวมาก ขายาวอ่ะมัน
แล้ววันนี้มันสวยเพราะว่า
ใช่มันไม่เจอฝน
มันไม่เปียกไม่อะไรเลย ตัวเราก็ไม่เปียก
ขายาวมากเลยค่ะ
กองดินให้เขาคืนด้วย ครับ ดอกเดียวเหมือนเดิม สองดอก อีกหนึ่งดอกนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกอีก ดอกออกห่างๆจริงๆ กว่าจะเจอแต่ละดอก นานอยู่ อีกดอกนึง ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ไม่เยอะมาก อีกดอกหนึ่ง โอ้โห หลุดเลย ขายาว นี่ครับน้องเห็น หัวจรวด ว้าเยอะแยะเลย นี่นะครับ ไปดูทางนู้นกัน นี่สวยงาม
เนี่ยค่ะ
สวยจริง
ขามันนะ
สวย หามุมกล้องก่อน นี่ ว้าว
ขุดอะไรกัน
ขุด หัว อ้วน ลึกมาก
นี่จ้ะ
โอ้
โอ้นึกว่าตบได้ตุฝุ่นเลย
นี่
โอ้ไม่ออกโอ้ขายาวมาก อุ้ยโดนหัวมันเขา
สวยนะครับ
เดี๋ยวมาเป็นเรียนมา
ค่ะตะกี้ อยู่ตั้ง
สวยนะครับ
สวยค่ะ
ไปเก็บกันต่อ
มา
นี่ครับเห็ดปวกน้อยนิดเดียวปวกจิกปวกอะไรปวก
ไก่น้อย
ปวกไก่น้อยนะครับเยอะแยะเลย ทางนี้ ที่เขากำลังจะแตกขึ้นมา เดี๋ยววันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ได้พอแกง เดี๋ยวเราจะนั่งเก็บเห็ดปวกน้อยไก่น้อยเอาไป แกงนะครับเอาไปผัด เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Black, MZ. Black, MZ. Still screaming out that. Black, MZ. Black, MZ. Still screaming out that.